ตรงที่เป็นร่มพับ ขนาดเล็กก็จริง แต่พอเวลากางออกมาก็จะกว้างใหญ่ประมาณนี้เลยลูกค้าดู นี่ค่ะ ใหญ่นะลูกค้า จะใหญ่กว่ารุ่นที่เป็นอลูธรรมดานะคะ ลูกค้าตัวนี้จะกางออกมาแล้วจะใหญ่กว่านะคะ ลูกค้าดูลาย นี่ค่ะ ลายมินิมอลมินิใจมากลูกค้า UV สีเทาก็จะแบบมีความหนาหนาๆแบบนี้นะคะ นี่ดูเนื้อลูกค้าดูเนื้อใกล้ๆ มีความหนาและข้อดีของ UV สีเทานะคะ ลูกค้าก็คือไม่สะท้อนแสงเข้าหาตัวเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าดีมากๆเลยตัวนี้ อันนี้เป็น 5 ตอน 5 ตอน พี BLOSSM Pink Pastel จะเอาชื่อสีของร่มขึ้นก่อนอยู่เรื่อยเลย อันนี้เป็นร่ม 5 ตอนอลูแบบธรรมดาลูกค้า นี่ขนาดก็จะดูดีลูกค้า ขนาดของร่ม BLOSSM Pink Pastel ก็จะใหญ่กว่าเห็นไหมลูกค้านี่คือข้อดีลูกค้า โครงอลูและเสริมนี่ค่ะซี่ไฟเบอร์ลูกค้าตรงนี้เป็นซี่ไฟเบอร์หนาๆแบบนี้เลย แข็งแรงยืดหยุ่นนะคะ ตัวนี้ไม่หักง่ายนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีปุ่มกดตรงนี้ลูกค้าดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มกดแบบใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆ ปุ่มกดเก็บร่มนะคะ ลูกค้าเนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยลูกค้ากดปุ๊บร่มหุบเลย สะดวกสบายมากและที่สำคัญแกนร่มใครชอบแบบร่มเล็กพกพาสะดวกแต่แข็งแรงแนะนำรุ่นนี้ค่ะ 5 ตอนลูกค้า 5 ตอนรุ่นนี้มีแกนที่แบบเป็นแกนเหลี่ยมลูกค้า แกนเหลี่ยมหนาๆแบบนี้เลยลูกค้าเนี่ย ดู ความหนาของแกนอ่ะอันนั้นพับไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแกนเหลี่ยมลูกค้าหนาๆแบบนี้